ไม่ได้สวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกบอกไม่กี่คนไม่เขามีตีกันแต่นี่ฉันฉันต้อยบอกมา
ที่ว่าได้มารับประทานอาหารร่วมกันกับขอสามคือผู้กองเรของเรานะครับผมจำได้ว่าผู้กองเรเนี่ย ก่อนที่จะมาอยู่รอห้าพันหนึ่งเนี่ย แกเคยร่วมรับประทานอาหารกับผมเป็นคนแรกพร้อมกับผู้กองวีพรผมอยู่ณที่นั้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเนื่องจากขอสามผู้กองเรวัตเส้นเข็มของเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปรับการศึกษาต่อณโรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรประจำของกองทัพบกนะครับ จริงๆแล้วงานเป็นทางการเนี่ยทางกองพันได้ดำเนินการไปแล้วแต่ว่าผม ติดขัดมีภารกิจเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้ไปร่วมงานก็เลยถือโอกาสนี้ เรียนเชิญขอสามมาร่วมรับประทานอาหารที่ว่าจะไปอยู่ด้วยกันในสมัยเรียนชั้นในร้อยหรือว่าทำงานร่วมกันณปัจจุบันเนี้ยจนจวบท่านเนี่ยต้อง ไปนะครับไปเพื่อสู่อนาคตที่ดีกว่าและหวังว่าคงกลับมาเป็นผู้พันของรห้าพันหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับในส่วนตรงนั้น และในฐานะ ผมซึ่งเป็นตัวแทนที่อยู่กันตรงนี้ นะครับ ก็ไม่มีอะไร ที่จะ เอ่ยมากกว่านี้นอกจากมีของที่ระลึกเพื่อเป็นสิ่งที่เตือน สิ่งที่ให้ฝอสามเนี่ยระลึกถึงพวกเราชาวรห้าพันหนึ่งนะครับ ในส่วนตรงนี้ครับก็ณโอกาสนี้ก็ เรียนเชิญตัวแทนซึ่งไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้มอบของให้แก่ฝอสามและก็ฝอสาม มีอะไรก็ช่วยกล่าวสักนิดหนึ่งแล้วก็กรุณาช่วยร้องเพลงให้ ฟังด้วยนะครับสั้นๆครับ
เรื่องกล้องมาบ้างแต่
เรียนเชิญฝอสาม